สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้เราจะมา คุยเรื่องกระเทียมครับ วันนี้วันที่ 29 มีนาคม 65 ครับเราเริ่มเก็บกระเทียมแล้วครับ มาดูกระเทียมที่เราเก็บนะครับ ช่วงนี้กระเทียมณเวลาวันนี้กระเทียมก็เริ่มจะ แห้งแล้วครับคุณผู้ชม นี่ครับ เริ่มแห้งแล้วครับคุณผู้ชม แห้งแบบไหนครับกี่เปอร์เซ็นต์นะครับที่เราจะเก็บ ทั้งหมดนี่ประมาณ10 กิโลครับ10 กิโล นะครับ แต่10 กิโลนะครับคุณผู้ชม อันนี้ที่มันแห้งไปแล้วไม่ถึงกิโลครับก็ประมาณสัก อันนี้ก็ประมาณสัก3 ขีด 4 ขีดได้ประมาณนะครับครึ่งกิโลยังไม่ถึงมันเบาครับ ถ้าเราซื้อแบบนี้ครับคุณผู้ชม ช่วงแห้งๆนี่ครับ เขาขายกิโลละ40 บาทนะครับแต่เราซื้อช่วงก่อนนี่อันนี้นะครับช่วงก่อนมันเปียกทำให้ มันยังมีความชื้นเยอะนะครับ ช่วงก่อนเนี่ยเขาจะขายประมาณ3 โล 100นะครับช่วงนี้นะครับ แต่ช่วงนี้นะครับดูครับ ช่วงนี้ก็คือนี่ครับ2 พวงนี่ก็คือประมาณ1 กิโลนะครับ ก็40 บาทคิดไปคิดมาก็เหมือนว่า เราซื้อ20 บาทนะครับ <laughs> นี่ครับน้ำหนักมันนะครับ น้ำหนัก ดูครับ ก็ถือว่าเขาผูกมาดีครับเขามัดมาดีครับแบบนี้ครับผมชอบนะครับ ถ้าสมัยก่อนที่มันเป็น ราคา3 โล 100นั่นช่วงแรกๆมันเปียกครับมันเปียกผมซื้อมาครับข้างบนนั่นครับ ผมก็เก็บแบบธรรมชาตินะครับนี่ครับ แบบนี้ครับท่านผู้ชม ไอ้เจ้าตัวนั้นก็ซื้อมาประมาณ 10 กิโลประมาณนะครับ300วันนี้ซื้อมา10 กิโลแล้วเราซื้อทีละน้อยละน้อยครับปกติผมจะใช้ปีหนึ่งประมาณ ก็เต็มที่ครับ ซื้อจริงๆประมาณ100 กิโลแต่เราไปใช้ ของที่เราใช้จริงๆมันเหลือแค่ประมาณ70 กิโลไอ้ส่วนที่30 กิโลมันจะฝ่อมันเสียครับ มันไม่ได้ใช้เต็ม100 โลครับคุณผู้ชม ปีนี้เอาใหม่ครับเรามาซื้อเก็บไว้ครับ ที่ผมซื้อเก็บไว้ครับเพราะว่าอะไรครับนะครับ ผมทำธุรกิจแหนมครับแหนมมาลีครับท่านผู้ชมนี่ครับ แหนมต้องใช้ กระเทียม มากครับกระเทียมเยอะครับท่านผู้ชมเรามาซื้อเก็บไว้อย่างนี้ท่านผู้ชมที่จะซื้อเก็บไว้ก็ ซื้อไว้ช่วงนี้กิโลละ10 กิโล40 บาทไม่แพงครับ ท่านผู้ชมทางบ้านก็คงจะ ถ้าซื้อรับประทานเนี่ยผมว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก ไม่ต้องถึง10ก็ได้ผมว่านะซื้อ5 กิโลก็ได้ครับ5 กิโลก็เท่าไหร่200 200น่าจะพอนะครับ5 กิโลน่าจะพอแล้วครับ นี่ยังผมนี่ยังไม่พอครับ ผมก็ต้องทยอย ซื้อทีละ10 กิโล10 กิโลเพราะว่าเขาทำมาแบบสวยแบบนี้ครับผมไม่ต้องมาทำใหม่อีกครับ ไอ้ตัวนั้นผมต้องมาทำใหม่ครับ ช่วงก่อนๆเนี่ยผมซื้อสมัยก่อนผมซื้อมาที100 โลโอ้โหเขาไม่ผูกให้ครับ ผมต้องมาผูกเองครับแทบตายครับมันยากนะครับแบบนี้นะ อันนี้มันผูกยาก เราไม่ชำนาญผูกยากครับ ผมจะเอาจับแขวนแล้วครับ จับแขวนก็ผมเคยใส่เข่งนะครับเข่งผลไม้ไม่ผ่านครับ ยังไงแมงก็ยังกินอยู่ครับแมงกินอยู่ครับปีนี้ผมจะหาวิธีว่า จะใช้มีสูตรหนึ่งว่าเอาสารส้มโอ้ไม่ใช่สารส้มเนาะ น้ำส้มผสมน้ำพ่นนะครับ พ่นก้นเนี่ยนะครับ แมงมันจะเจาะตรงก้นนี่นะ ตรงรากเนี่ยเข้าไปครับมันเป็นหนอนนะครับหนอนผีเสื้อนะครับ ปีนี้จะลองครับปีนี้จะลองดูครับ ว่าแขวนแบบธรรมชาติเนี่ยผมปีที่แล้วแขวนแต่ธรรมชาติเหมือนกันครับก็หมดไปแล้วครับ ก็ได้ใช้ประมาณสัก 70% อีก 30 ก็แมงกินเหมือนกันครับ ปีนี้ไม่ใส่เข่งแล้วครับเพราะว่าใส่เข่งก็กินเหมือนกันครับเคยทำมาแล้วก็ไม่สำเร็จครับปีนี้เอาว่าใหม่ครับเดี๋ยวเราจะพ่นน้ำส้มครับ น้ำส้มสายชูนะครับ มาดูกันเลยครับ ผมจะเก็บไว้แล้วครับ เดี๋ยวจะหาวิธีทดลองเอาสมุนไพรมาพ่นดูครับ ว่าจะเอาตัวไหนดีครับมาพ่นนะครับ น่าจะเอานั้นลองดูเนาะอะไรอะ เกี่ยวกับ ที่เป็นอะไรนะ สารสะเดานะ จะลองดู สารสะเดาถ้ามันไปเกาะ ไอ้ กระเทียมจะขมอีกนะมั้ย แต่กระเทียมความจริงของเราก็จะใช้เราก็แกะครับ แกะแล้วก็มาล้างครับมาผมจะแกะเสร็จแล้วผมก็มาล้างนะครับที่จะมาผสมทำแหนมนะครับท่านผู้ชม ส่วนมากก็แกะอยู่แล้วครับแกะทั้งแกะเอาเปลือกออกมันเหลือน้อยที่สุดนะครับ เอาสารพวก ขมๆนี่ไม่น่าจะเป็นอะไรนะครับน่าจะลองดูนะ เดี๋ยวท่านผู้ชมก็เอาลองสารเอาน้ำส้มสายชูลองดูนะครับเพราะว่าน้ำส้มสายชูนี่เรามันก็ผสมอาหารอยู่แล้วนะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังครับคงจะจบคลิปตอนนี้ครับมันเหลือนิดเดียวครับเดี๋ยวคงจะเสร็จแล้วครับ ถ้าสั่งมาเป็นร้อยนี่ผมโอ้โหทำทั้งหลายชั่วโมงกันนะ <laughs> แต่สั่งอย่างนี้ก็ดีครับสะดวกสบายดีครับเราสามารถเลือกได้ครับเลือกสวยๆนี่เขาก็ลูกแม่ค้าก็มาส่งให้ครับ สมัยนี้มันสมัยก่อนมันไม่มีทาง Facebook สมัยนี้เขาลง โฆษณา Facebook เราก็สั่งซื้อได้นะคุณผู้ชมเบอร์สวยๆเบอร์ใหญ่ครับคุณผู้ชม เอาละครับคลิปนี้ก็คงจะลากันจริงๆครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับบ๊ายบายครับ ท่านผู้ชมเริ่มซื้อได้แล้วนะครับเก็บไว้เลยครับช่วงนี้ครับเริ่มแห้งแล้ว กระเทียมเริ่มแห้ง ครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้จะมาคุยเรื่อง